สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายนะคือผมกาวินห้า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 กันอีกรอบนะครับแล้ววันนี้นะครับเราจะทำมาทำการจัดอันดับนะครับสิบอันดับ มาสไรเดอร์ พลังธาตุน้ำนะครับ ซึ่งมีคนขอมาผมก็เลยต้องทำให้นะครับก็ อ่า คอจิแล้วไรเดอร์พลังธาตุน้ำเนี่ยมันมีมากกว่าสิบตัวอยู่แล้วนะครับผมแต่ผมก็เลยเอาสิบตัวที่แบบมันเป็นแบบพลังน้ำจริงๆนะครับงั้นก็ไปดูกันเลยครับว่าจะมีตัวไหนบ้างไป อันดับสิบ มาสไรเดอร์ Geats Arm Water ก็บอกเลยว่า Geats Arm Water เนี่ยเป็นร่างที่เพิ่งออกมาตอนใหม่เลยนะครับ ก็คือ Geats อี พี สอง นะครับ ซึ่งแปลงร่างโดยการใช้ Waterless Buckle นะครับ กับเข็มขัด เอ่อ Desire Diver นะครับ ก็กลายเป็น Geats Arm Water ครับผม ก็ Geats Arm Water เนี่ย คือไม่ใช่ร่างที่แข็งแกร่งขนาดนั้นนะครับ เขาก็มีแค่ปืนฉีดน้ำอันนึงนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ แต่เมื่ออยู่ใกล้แหล่งน้ำใหญ่นะ จะสามารถดึงน้ำเข้ามาใช้ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นปืนฉีดน้ำที่แรงขึ้นนะครับ แต่ก็สามารถเอาปืนฉีดน้ำมาฟาดได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้ารวมกับร่างอื่นแล้วอย่างเช่น Boost Buckle ก็อาจจะ ทำให้แข็งแกร่งขึ้นครับ อันดับเก้า Mask Rider Blaze นั่นเองครับผม Kamen Rider Blaze นะครับ หรือที่รู้จักกันดีคือพระรองในเรื่อง Saber นั่นเองนะครับ ซึ่ง Blaze เนี่ยจะทำการแปลงร่างโดยการใช้ Seiken Sword Driver กับ Lion Senki Wonder Light Book นะครับ ซึ่งก็จะเป็น Wonder Light Book แบบธาตุน้ำเนาะ แล้วก็เป็นจะใช้ดาบของพลังธาตุน้ำนะครับ ซึ่งก็กลายเป็นสิงโตน้ำอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นไรเดอร์ธาตุน้ำอีกตัวหนึ่งครับ พลังของ Blaze นั้นไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ มีแค่ว่าถ้าไม้ตายกับดาบเนี่ยเป็นน้ำนะครับ อันดับที่แปดนะครับ นั่นก็คือ Mask Rider Zero One นะครับ หรือ Zero One Biting Shark นั่นเองนะครับ Mask Rider Zero One Biting Shark นะครับ แปลงร่างด้วย Biting Shark Poke Size Key นะครับ ซึ่งพอแปลงร่างนี้เราก็จะเห็นได้เลยนะครับ ว่าออกแบบมาจากปลาฉลามแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง Zero One Biting Shark เนี่ยก็ไม่ค่อยมีความสามารถเรื่องน้ำเท่าไหร่นะครับ มีแค่ว่าตอนแปลงร่างเนี่ยจะต้องมีน้ำอยู่ใกล้ๆนะครับ เพื่อให้ฉลามขึ้นมาได้นะครับ แต่ก็ถ้าไม่ตายอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้ใช้เกี่ยวกับน้ำเลยนะครับ ใช้แค่ครีบอะไรแบบนี้นะครับ อันดับที่เจ็ดนะครับพี่ นั่นก็คือ Mask Rider Wizard Water Style นั่นเองนะครับผม Mask Rider Wizard Water Style นะครับ ซึ่งถือว่าอันเนี้ยถือว่าเป็น พลังธาตุน้ำจริงๆเลยนะครับ ซึ่งแปลงร่างโดยการใช้แหวนน้ำวิสาดนะครับ ก็บอกเลยนะครับว่า Kamen Rider Wizard Water Style เนี่ยจะทำอะไรก็จะเป็นน้ำหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะทำให้ตายก็จะเป็นน้ำนะครับจะขนาดสัตว์ประหลาดตอนสัตว์ประหลาดระเบิดยังเป็นน้ำมาลองคิดดู โดยเฉพาะมารวมกับแหวนวิสาดแล้วก็เวทมนต์ของวิสาดนะครับ สามารถทำให้เป็นน้ำได้หมดเลยนะครับ ก็ไม่ว่าจะอะไรเป็นโล่อะไรได้หมดนะครับ เป็นน้ำก็ถือว่าเป็นไรเดอร์พลังธาตุน้ำจริง ๆ นะครับ อันดับ หก นะครับ นั่นก็คือ มาสไรเดอร์โพไซดอน Kamen Rider โพไซดอนนะครับ หรือที่เราจะเรียกกันได้นะครับ ว่าเป็นดาร์คไรเดอร์ของในเรื่องโอสนั่นเองนะครับ ซึ่งผมมาใน The Movie นะครับ โพไซดอนนะครับ เหมือนจะเป็นไรเดอร์อนาคตนะครับ ซึ่งอยู่ใน The Movie โอสกับโฟเซ่นะครับ ซึ่งโพไซดอนเนี่ยจะแปลงร่างโดยการใช้เมดัลสามเหรียญนะครับ จะมีปลาฉลามปลาวาฬแล้วก็เหมือนจะเป็นปลาหมาป่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับ ไรเดอร์ตัวนี้นะครับเหมือนเซโรวันไบติ้งชาร์กนะคือคือไม่ค่อยมีพลังด้านน้ำเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวนี้จะมีอ่าคล้ายๆเป็นหอกนะครับ ซึ่งก็มีพลังน้ำอยู่ในตัวนะครับ อันดับ ห้า นั่นก็คือ มาสไรเดอร์อาควานั่นเองนะครับผม Kamen Rider อาควานะครับก็ตามชื่อเลยครับ เป็น Kamen Rider ที่เกี่ยวกับน้ำแน่นอนอยู่แล้วครับ บอกเลยว่ามาสไรเดอร์ตัวนี้ก็เป็นมาสไรเดอร์ในอนาคตเหมือนกันนะครับ คนแปลงร่างเดียวกับโพไซดอนนะครับ ก็พลังของอาควานะครับ บอกเลยว่าก็ถ้าไม่ตายก็จะเป็นพลังทางน้ำเหมือนกันครับ เวลาโจมตีก็จะเป็นน้ำอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถว่ายน้ำได้ในน้ำอย่างคล่องแคล่วนะครับ อันดับ สี่ นะครับก็คือ Kamen Rider โอสชาอุตานะครับ โอสชาอุตานะครับ แปลงร่างโดยการใช้เหรียญเมดัลสามเหรียญนะครับ นั่นก็คือปลาวาฬปลาไหลไฟฟ้า แล้วก็ปลาหมึกนั่นเองนะครับ จะสามารถใช้ความสามารถที่จะทำให้ตัวเองกลายเป็นน้ำแล้วก็สามารถว่ายน้ำได้คล่องแคล่วในน้ำได้นะครับ ความสามารถของเมดัลนะครับนั่นก็คือเมดัลปลาหมึกนะครับ จะทำให้ขาของโอสเนี่ยเปลี่ยนเป็นหนวดปลาหมึกได้นะครับ <laughs> แล้วก็ส่วนตรงปลาไหลไฟฟ้านะครับ จะสามารถเอาคล้ายๆเป็นหนวดของปลาไหลอะไรแบบอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็แบบมาช็อตศัตรูได้นะครับ ส่วนด้านบนปลาวาฬนะครับ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่ามันทำอะไรได้นะครับ อันดับ สาม นะครับ Kamen Rider Revice Megalodon Mask Rider Revice Megalodon นะครับ แปลงร่างโดยการใช้ Megalodon Vice Stamp นะครับ พอแปลงร่างปุ๊บก็ Vice แน่นอนนะครับ ก็จะเป็นร่าง Megalodon ด้วยนะครับ เมื่อกดใช้ Remix แล้วเนี่ย จะกลายเป็นปลาฉลาม ซึ่งก็สามารถไปว่ายในน้ำได้นะครับ ซึ่งอาวุธหลักของ <coughs> Revice Megalodon เนี่ยจะเป็นครีบอีกแล้วนะครับ ที่อยู่ตรงแขน อันดับ สอง นะครับ Mask Rider Abyss นั่นเองนะครับ มาสไรเดอร์ Abyss นะครับ อยู่ในเรื่อง Decade ที่อยู่ในโลกริวคินะครับ ซึ่งออกแบบมาจากปลาฉลามนะครับ และสามารถมีความสามารถที่สามารถเรียกปลาฉลามออกมา สอง ตัวได้นะครับ ซึ่งพอ สอง ตัวเนี้ย ปลาฉลาม สอง ตัวมามารวมกันปุ๊บจะกลายเป็นปลาฉลามตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆนะครับ ซึ่งก็สามารถ คงว่ายไปว่ายว่ายไปในน้ำได้นะครับ อันดับหนึ่งนะครับ Mask Rider Black อาร์ เอ็กซ์ Bio Rider นั่นเองครับ Kamen Rider Black อาร์ เอ็กซ์ Bio Rider นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นหนึ่งใน สามร่างของ Black อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งทุกก็อาจจะเป็นร่างที่หลายคนลืมนะครับ ซึ่งร่างเนี้ยก็คือเป็นร่างที่ส่วนใหญ่เป็นพลังน้ำนะครับ พลังน้ำของ Black อาร์ เอ็กซ์ Bio Rider ที่ผมพูดถึงนะครับ ก็คือสามารถเปลี่ยนตัวเองให้เป็นน้ำหรือของเหลวได้นะครับ แล้วก็สามารถจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงและผ่านตามซอกเล็กๆต่างๆได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ สิบ อันดับไรเดอร์พลังธาตุน้ำนะครับ ใครชอบอันไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ซึ่งผมพลาดตัวไหนไปก็บอกกันมาได้นะครับ หรือเอ่อใครอยากให้ผมจัดอันดับ สิบ อันดับอันไหนอีกเนี่ยก็บอกกันมาได้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับช่วงนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปเลยนะเพราะว่าสอบ